เฮ้ยนี้เหมือนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอะทั้งๆที่คือโดนน้ำไปแล้ว น้ำแรงด้วย ยิ่งโดนน้ำยิ่งผ่องงงมาก เชื่อเหอะน้ำสาดดำน้ำเล่นน้ำอะไรเงี้ยไม่หลุดแต่ก่อนคือต้องทาอุทัยทิพย์ข้างใน feel feel ตัวแม่สงกรานต์จะบอกว่าแคนเมทุกคนต้องมีนะสงกรานต์เนี้ยติดทนแบบทนมากอะกันน้ำสุดๆล้างไม่ออกเช็ดไม่ออกนะ ดูดิถูก็ไม่ออกด้วย ได้ไหมเราแต่งหน้าสงกรานต์ไปแล้วแบบปากแบบนี้ได้ไหมผู้นำแฟชั่นเก๋ๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ ในลุคนี้เลย มีความ summer มีความสดใส แล้วก็มีความต้อนรับสงกรานต์สุดๆเลยนะคะ ด้วยทรงผมด้วยอะไรด้วยนะ แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมแบบสงกรานต์เขาต้องทำผมทรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเก็บผมง่ายมั้ง วันนี้พิมก็เลยจะมาแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ต้อนรับ summer แล้วก็ต้อนรับสงกรานต์ค่ะ ก็ปีนี้เราสามารถเล่นสงกรานต์ได้แล้ว ให้เพื่อนๆทุกคนระมัดระวังตัวด้วย แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มนะคะ เพราะเราไม่ได้เล่นมา สองถึงสาม ปีแล้วเนาะ นี่ก็แต่งหน้าลุคนี้ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสำอางที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ติดทนมากๆแน่นอนว่าโดนสาดน้ำก็ไม่หลุด โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากรู้แล้วว่าลุคนี้จะแต่งยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะ มาเจอกันแบบไก่ต้มไก่ต้มแบบนี้เลย เริ่มแรกก็มาลงกันแดดเลยค่ะ ถ้าสังเกตนะคะพื้นหลังของพิมก็คือจะไม่คุ้นเคยเนาะ เพราะว่าตอนนี้พิมอยู่ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตอีกแล้ว ใครติดตามมาจะรู้ว่าแบบเฮ้ยไปภูเก็ตแบบตลอดเลยนะ ตอนนี้ก็มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คือแดดร้อนมาก เหมือนพระอาทิตย์จ่ออยู่ที่ภูเก็ต วันนี้พิมก็จะใช้ La Roche-Posay นะ อันนี้เขาดีมากๆ ปกป้องได้แบบ ยู วี Moon สี่ร้อย ปกป้องผิวจากแดดได้แบบดีมากๆ ลึกมากๆ เพราะว่าเหมือนกับแบบไอตัว ยู วี Moon สี่ร้อย เนี่ยมันจะเป็นแบบแสงที่มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แล้วก็สามารถที่จะแบบทะลุลงผิวหนังของเราได้เลยอะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้ก็คือกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ คนผิวมันใช้ได้นะคะ ต้องทากันแดดเยอะนิดนึงนะ แล้วก็เนี่ยแหละ La Roche-Posay เป็นกันแดดที่พิมพ์เอามาตัวเดียวเลยนะคะ ทาหน้านะ La Roche-Posay ตัวเนี้ยมันทาเยอะแล้วมันก็ไม่มันนะทุกคน พิมพ์ชอบมากเลย มาทาคอนซีลเลอร์เลยนะ วันนี้พิมพ์จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Oriental Princess นะคะ นี่ตัวนี้ทาลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะใช้เจ้าแป้งเจ้านางตัวเนี้ยลงผิวนะ เพราะฉะนั้นก็ทาผลิตภัณฑ์เนื้อครีมไปก่อนนะคะเอาตรงไหนที่เราอยากจะปกปิดเราก็ทาลงไปเลย อ่ะโอเคต่อไปนะคะ เดี๋ยวพิมก็จะมาลงในเรื่องราวของสีกันก่อนเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้พิมจะใช้แป้งเจ้านางลงผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมลงให้เรียบร้อยก่อนเนาะการเล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าการแบบไปทะเลโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยพิมว่าหลายๆคนอะที่ concern น่าจะเป็นเรื่องของสีเนาะไม่ว่าจะเป็นคิ้วหลุดตาหลุดปากหลุดอะไรอย่างเงี้ยใช้ผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นพวกอายแชโดว์ฝุ่นพิมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะก็คือหลุดแน่นอน เพราะฉะนั้น trick ก็คือว่ามาใช้อะไรที่เป็นแบบ lip matte อะไรอย่างเงี้ยทาแก้มทาตาทาปาก มันก็จะช่วยทำให้สีติดทนได้มากยิ่งขึ้นเนาะพอรู้ว่าจะทำคลิปก็เลยไปสรรหาอะไรที่แบบถูกและดีมานะคะ Smooth Stay More Nude Velvet Lip นะเขาก็จะมี สอง สีเลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสี่ แล้วก็เบอร์ สามสิบหก นะคะ เป็นสีส้มแล้วก็สีแดงสียอดฮิตเลยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะมาใหม่ล่าสุดเลยนะ เพราะว่าวันนั้นพิมพ์ไปเซเว่นมาแล้วพิมพ์ก็เจอนะคะ แต่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะไม่เห็นเนาะใหม่ล่าสุดดิฉันก็หยิบมาจาก shelf เลยค่ะทำคลิปโลดแล้วก็ราคาไม่แพงอ่ะทุกคน สี่สิบเก้า บาทอ่ะเพื่อนๆจะได้ไปซื้อตามกันได้เนาะพิมพ์จะใช้เบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ มาลงแก้มไปก่อน อันนี้ก็ค่อยๆลงทีละข้างนะสีเขาแบบค่อนข้างติดแน่นมากจริง กลิ่นหอมด้วยกลิ่นเหมือนขนมเลย ทุกคนดูดิ เชื่อเหอะว่ามันไม่หลุด ตาพิมก็จะมาใช้เขานี่แหละนะคะ เป็นตัว สามสิบหก นะ อันนี้ก็จะมีความแบบออกส้มๆนิดนึง อันนี้ใช้ได้ทั้งแก้มตาปากเลยนะสีสามสิบหกเขาก็จะมีความส้มๆหน่อย เหมือนเดิมทาลงไปแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะ นี่เห็นไหมหูทุกคนคือสีชัดมาก พิมบอกเลยว่าลุคเนี้ยแต่งไปถ่ายรูปกับแสงแดดคือสวยมาก เพราะว่าหน้าเราอะมีความบ่มแดดอะทุกคน เวลาที่แบบแสงแดดส่องกระทบมาที่หน้านะ คือแบบทุกอย่างบนหน้ามันชายออกมาเลยอะแล้วพิมก็จะทำให้ห่างๆมันมีความส้มเข้มขึ้นมานิดนึง แตะแค่บริเวณหางนะ จะใช้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลแบบนี้มาทาเป็นอายแชโดว์ก่อน อันนี้ของ Canmake นะ จะบอกว่า Canmake ทุกคนต้องมีนะสงกรานต์เนี้ย ติดทนแบบทนมากอะทนน้ำทนเหงื่อมากๆ จะแตะลงไปข้างหลังนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้มือ เห็นไหมคะ ตาเราก็จะมีความคมขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะก็มากรีดอายไลเนอร์กันเลย อันนี้จะเป็นของ Oriental Princess นะคะ จะบอกว่ากันน้ำสุดๆ ล้างไม่ออกเช็ดไม่ออกนะ ดูดิ ถูก็ไม่ออกด้วย สุดยอดทุกคนไปตามกรีดแบบไม่มีหางเด้อ แล้วก็กรีดชิดโคนขนตาที่สุด แล้วก็ blend ให้เขาฟุ้งๆนะคะสองข้างเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ก็ขอมาลงผิวก่อนเนาะ ซึ่งจะเป็นอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากนี้เลยจ้ะ ความกันน้ำกันเหงื่อสงกรานต์นี้ต้องมีก็คือเจ้านาง พิมจำได้เลยทุกคนตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตอนแบบ Socialcam ทุกสงกรานต์ยังไง beauty blogger รุ่นแรกๆ ก็คือต้องใช้เจ้านางจริงๆนะ เพราะว่าเขาติดทนมากเลยอะเจ้านาง Perfect White ยู วี Two Way Powder Foundation เวลาสงกรานต์หรือว่าเล่นน้ำอะไรเงี้ยใช้แบบเนี้ยพิมรู้สึกว่าเขาจะติดทนมากกว่า ใครที่เป็น เอฟ ซี เจ้านางจะรู้ว่าอันนี้คือ packaging ใหม่นะจ๊ะ เพราะว่า เดี๋ยวโชว์เลยเพราะพิมพ์ เอฟ ซี เจ้านางจริงๆ packaging อันเก่าของเขาอ่ะจะเป็นแบบนี้แตกต่างกันยังไงนี่ค่ะ คืออันเก่าของเขาอ่ะมันจะไม่ได้มีเป็นสองชั้นอ่ะ อันนี้คือมันจะแยกสองชั้นก็คือจะเก็บพับไว้ข้างล่าง เขาก็ช่วยลดปัญหาพับอับชื้นหรือว่าช่วยยืดอายุแป้งเนาะ เรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของคุณภาพก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ดีเหมือนเดิมนะอันนี้เขาจะมีสีสีนะ ซึ่งพิมพ์จะใช้เป็นเบอร์ประจำเลยก็คือ ซี ยี่สิบเอ็ด นะ จะมีตั้งแต่แบบสีผิวขาวไปจนสีผิวเข้มเลยนะคะ ครอบคลุมทุกเฉดผิวของคนไทย อืม เดี๋ยวพิมพ์ก็จะมาลงเลยนะ เชื่อเหอะน้ำสาดดำน้ำเล่นน้ำอะไรเงี้ยไม่หลุด พิมพ์ก็จะใช้วิธีการกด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 แบบนี้นะคะ ไม่ปาดเนาะ ลงเบาๆทับงานตาไปนิดนึงนะ เพื่อให้แป้งเขาไปล็อกพวกแบบสีบนตานะคะ ฝั่งนี้มันก็จะมีความผ่องมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ระดับความปกปิดไม่ต้องสงสัยเลยเจ้านางคือให้ความปกปิดที่ดีมากๆ แล้วทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้หน้ามันดูละมุนละมุน เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีของเขาเลยคือคือ soft focus มันจะช่วยเบลอรูขุมขนเนี่ยมันทำให้ดูรูขุมขนเล็กแล้วก็ดูเรียบเนียน แต่ว่าไม่โป๊อะทุกคนมันยังดูแบบมีความเป็นผิวอยู่นะแล้วพิมพ์บอกได้เลยนะว่าตัวเนี้ยผ่องทั้งวันกันน้ำกันเหงื่อแบบสุด ไม่ว่าพิมพ์จะไปทะเลไปเล่นน้ำเล่นทะเลขึ้นมาก็คือหน้ายังสวยอยู่ งานผิวนี่เจ้านางเขาเลิศจริงๆนะแล้วเขาก็เลิศมานานมากๆแล้วด้วยใครที่แบบว่ามีทริปไปทะเลลงน้ำดำน้ำหรือว่าสงกรานต์เนี้ยพิมพ์ว่าซื้อเถอะเจ้านางสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองตลับนี้อันนี้พิมพ์ได้มาจาก Eve and Boy นะ แต่ว่าที่แบบ Beautrium Beauty Shop วัตสันต่างๆก็มีนะ ใครสะดวกบ้านใกล้ๆอยู่โลตัสสาขาใหญ่เนาะ ก็เขาก็จะมีเหมือนกันนะ ถ้าทางออนไลน์ก็เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นไว้ให้นะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายเขาก็มีเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คืองานคิ้วนั่นเองนะ วันนี้พิมพ์จะมาใช้อันนี้เลยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วของ Coslook นะคะ จริงๆตัวนี้ถามว่าแบบเอ้ยกันน้ำขนาดนั้นไหม คือด้วยความเป็นดินสอเนาะ ไม่ได้ใช้เจลนะคะ มันก็จะไม่ได้แบบอุ้ยกันน้ำจ๋าขนาดนั้นโดนแล้วไม่หลุดเลย แต่ว่าก็ถือว่ามันไม่ได้อ่อนแอขนาดฝุ่นอะนี่นะคะก็จะได้คิ้วประมาณนี้แล้วทริคของพิมพ์อีกอันนึงเลยนะ ก็คือส่วนใหญ่เวลาที่คิ้วเราจะหลุดอะอะไรมันจะหลุดก่อน นั่นก็คือหางคิ้วถูกไหมคะ พิมพ์ก็จะมาใช้เป็นอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอแบบนี้นะ เขียนทับหางคิ้วไปนะคะ เขียนแค่หางคิ้วนะคะใครอยากให้กันน้ำมากๆไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้มาสคาร่าตาอันนี้นะ มาปัดได้นะคะโอเค หลังจากนั้นก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ ซึ่งก็จะใช้มาสคาร่าตัวนี้นี่แหละ ปัดขนตานะโอเคค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่ปาก แน่นอนว่าพิมก็จะใช้ตัวสมูทโตะเนี่ยแหละ เพราะว่าง่ายดีนะคะ ถูกด้วย แล้วก็สีแน่นมาก สีเบอร์ สามสิบหก นะคะ ที่เป็นสีส้มๆแบบนี้ทาลงไปทั่วปากเลย ขอกลบด้วยคอนซีลเลอร์นิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้คือปากพิมแบบค่อนข้างชมพูนะคะ ได้ไหมเราแต่งหน้าสงกรานต์ไปแล้วแบบปากแบบนี้ได้ไหมผู้นำแฟชั่นเก๋ๆกลบสีปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมก็จะมาลงเลย วันนี้จะลงแบบ blend ๆเนาะ ข้างในก่อนค่ะ เม็ดสีเขาแน่นมาก ยิ่งทากับปากขาวๆแบบนี้คือจะรู้ได้เลยว่าเม็ดสีเขาแน่นมากจริงใครที่ไม่ได้ชอบสีเข้มอ่ะก็แนะนำว่าให้ค่อยๆลงลงเบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าสีเขาชัดมาก แล้วช่วงนี้พิมพ์ปากแห้งใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้ตกล่องเลยนะเขามีความเกลี่ยง่ายนะคะ มันมีความแบบไม่ได้เป็น matte เกลี่ยยาก ไม่ได้เป็น matte แห้งยังมีความชุ่มชื้นอยู่เนาะ บิวเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ มาเพิ่มสีแดงข้างในนะคะ feel แบบแต่ก่อนคือต้องทาอุทัยทิพย์ข้างใน feel feel ตัวแม่สงกรานต์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาใช้สี ยี่สิบสี่ นะคะ ทาลงไปข้างในเลย เนี่ยพอทาลงไปปุ๊บเป็นอีกลุคเลยอะ ทุกคนปากสวยมาก สี่สิบเก้า บาทเองเซเว่นนะคะ สงกรานต์นี้ต้องมีนะคะ สวยมาก ลุคนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดู finish look กัน ยิ่งโดนน้ำยิ่งผ่องงงมาก หยดน้ำเป็นเม็ดๆเลย สุดยอด ลองเช็ดหน้าดู ซับเบาๆ อุ้ยทุกคน ทุกคนมันไม่มีอะไรติดออกมาเลยอ่ะ เฮ้ย Amazing นะเนี่ยนึกว่าแบบเออมีนิดนึงก็ได้นะ โอ้โห แล้วเสร็จแล้วคือหน้าผ่องเหมือนเดิมเฮ้ยนี้เหมือนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอะทั้งๆที่คือโดนน้ำไปแล้ว น้ำแรงด้วย